สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่หมอหน่อยจาก Doctor Noi The Family นะคะ วันนี้นะคะหมอหน่อยมากับน้องอันนา วันนี้หมอหน่อยจะมาแนะนำเทคนิคการเลือกเก้าอี้ high chair นะคะ หรือว่าเก้าอี้นั่งสำหรับลูก มาดูกันว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่จะเลือกเก้าอี้ high chair เนี่ยต้องมีเทคนิคในการดูยังไง คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กำลังมองหาเก้าอี้ high chair นะคะ ห้ามพลาดวิดีโอนี้ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยก่อนรับชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอหน่อย และก็น้องอันนาคนสวยด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเก้าอี้ high chair จำเป็นหรือไม่ แล้วก็ควรมีเมื่อไหร่นะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ลูกน้อยอยู่ในวัยประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ แล้วก็กำลังจะเริ่มอาหาร หรือว่า solid food อุปกรณ์หนึ่งนะคะ ในการเริ่มอาหารให้ลูกน้อยที่จำเป็นก็คือเก้าอี้ high chair หรือว่าเก้าอี้นั่งทานอาหารสำหรับลูกนั่นเอง ที่เราเรียกว่าเก้าอี้ high chair เพราะว่าเก้าอี้จะมีความสูงนะคะ มากกว่าเก้าอี้ทั่วไปเนื่องจากลูกเราตัวเล็กนะคะ ความสูงของเก้าอี้ก็เลยจะสูงมากขึ้น เพื่อให้ความสูงอยู่ใกล้เคียงกับโต๊ะอาหารที่คุณพ่อคุณแม่ทานเป็นประจำ เทคนิคในการเลือกเก้าอี้ high chair อันดับหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง เนื่องจากว่าเก้าอี้ high chair มันจะสูงกว่าเก้าอี้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ลูกของเรานะคะ มักจะมีพฤติกรรมเวลานั่งเนี่ย ก็จะชอบเอื้อมมือไปจับนู่นจับนี่ หรือว่าเด็กบางคนก็จะพยายามปีนออกมาจากเก้าอี้นะคะ ดังนั้นเก้าอี้ high chair จะต้องมีความปลอดภัยระดับหนึ่ง เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้ลูกน้อยตกลงมาจากเก้าอี้จนได้รับอันตรายหรือว่าบาดเจ็บได้นะคะ
Okay.
ซึ่งเทคนิคในเรื่องของการสังเกตจุดของความปลอดภัยในเก้าอี้ high chair จะมีจุดสังเกตหลักๆอยู่ไม่กี่จุด อันดับแรกนะคะก็คือจุดสังเกตที่สายรัดนะคะ บริเวณลำตัวของลูกนะคะ ซึ่งเก้าอี้ high chair ที่มีความปลอดภัยควรจะมีสายรัดอยู่ที่ ห้า จุด ก็คือมีสายพาดผ่านบริเวณบ่าของเด็กทั้งสองข้าง แล้วก็มีสายพาดผ่านบริเวณสะโพก แล้วก็มารวมกันอยู่ที่ตรงกลางคนอย่างนี้เขาจะเรียกว่า ห้า จุดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกน้อยนะคะ ตกลงมาจากเก้าอี้เวลาที่เขาพยายามปีนเนาะ อันดับสองนะคะ เรื่องของความปลอดภัยก็คือขาเก้าอี้นะคะ ควรจะมีความกว้างค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเก้าอี้ high chair เนี่ยมันจะสูงกว่าปกติ ซึ่งตัวขาของเก้าอี้นะคะ ควรจะกว้างกว่าตัวของเก้าอี้เอง เพื่อรักษาสมดุลไม่ให้เก้าอี้ล้มลงมานะคะ ข้อสามนะคะ เก้าอี้ควรจะรองรับน้ำหนักได้ดีเนาะ เนื่องจากลูกของเราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เก้าอี้ที่ดีก็ควรจะรองรับน้ำหนักได้ ไปจนถึงลูกเราอายุโตขึ้นเลยนะคะ โดยคุณพ่อแม่สามารถสังเกตได้จากข้อมูลของผลิตภัณฑ์ที่คุณพ่อคุณแม่เลือกได้เลยค่ะสี่เก้าอี้ที่เลือกไม่ควรจะมีรูต่างๆมากมายนะคะ เพราะว่าลูกเราอ่ะจะได้ไม่เอามือไปติด หรือว่ามีการหนีบมือได้ง่าย อันนี้ก็ควรจะต้องระวังด้วยเหมือนกัน ห้า เก้าอี้ไม่ควรจะแหลมคมนะ คือคุณพ่อคุณแม่ควรจะเลือกเก้าอี้นะคะ ที่เป็นขอบมนๆ แล้วก็ไม่มีจุดแหลมคม เพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้บาดมือลูกน้อยได้นะคะ ข้อที่หกนะคะ เก้าอี้ที่คุณพ่อคุณแม่เลือกควรได้รับมาตรฐานความปลอดภัยนี่ก็สำคัญเหมือนกัน ทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะสังเกตนะคะ เวลาเลือกซื้อเก้าอี้ high chair นะ นอกจากนี้เทคนิคในการเลือกเก้าอี้ high chair อย่างอื่นอีกนะคะ ก็คือควรจะเลือกขนาดเก้าอี้ให้เหมาะกับขนาดของบ้าน แล้วก็พื้นที่ที่มีอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือกใหญ่ไปก็ไม่สามารถวางในบ้านได้ก็จะเกิดปัญหาตามมาเนาะ อันดับต่อไปนะคะ เก้าอี้ควรจะใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน เก้าอี้บางรุ่นนะคะ สามารถใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย เพราะว่าสามารถที่จะปรับเป็นเบาะนอนได้นะคะ หรือว่าเก้าอี้บางรุ่นก็สามารถใช้ได้จนโตจนถึงประถมเลยก็ได้เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เลือกรุ่นนะคะ ที่สามารถใช้งานได้ยาวนาน ก็จะทำให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้งานค่ะ ต่อไปนะคะ ถาดก็ควรจะใหญ่เพียงพอนะคะ ที่จะรองรับอาหารแล้วก็ความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นเวลาที่ลูกน้อยทานอาหารนะคะ นอกจากนี้ถาดนะคะ ควรจะถอดทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ไม่ควรมีสติกเกอร์ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่อาจจะทำให้ลูกน้อยหยิบเข้าปาก หรือว่าทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน อันดับต่อไปนะคะ เก้าอี้ก็ควรจะมีแท่นรองเท้านะคะ เพื่อป้องกันความเมื่อยล้าของลูกน้อยนะคะ อ่าใช่จ้ะใช่จ้ะโดยแท่นรองเท้านะคะ ก็ควรจะปรับระดับได้ตามความสูงของลูก เนื่องจากว่าลูกของเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นถ้าสามารถที่จะปรับระดับแท่นรองเท้าได้ก็จะดีกว่าค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เนื่องจากเก้าอี้ high chair เนี่ยอาจจะเปื้อนได้ง่ายจากการที่ลูกทานอาหารเลอะเต็มไปหมดนะคะ ดังนั้นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ควรที่จะสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ อันนี้ก็ต้องดูด้วยนึงว่าเก้าอี้ของคุณพ่อคุณแม่สามารถทำความสะอาดได้ง่ายหรือเปล่าค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ราคานะคะก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่ควรจะเลือกเก้าอี้ high chair นะคะ ที่ราคาเหมาะสมกับคุณภาพที่ได้มาค่ะ สุดท้ายนะคะเก้าอี้นะคะ ควรจะปรับระดับต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับความสูงของเก้าอี้ เพื่อจะให้เหมาะสมนะคะ กับลูกน้อยในแต่ละช่วงวัยแล้วก็สามารถที่จะทำให้ลูกทานอาหารได้ง่าย แล้วก็สะดวกขึ้นไม่ต้องลำบากในการทานอาหารค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะเก้าอี้ high chair เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ในการทานอาหารของลูกน้อยนะคะ ในช่วงที่คุณพ่อคุณแม่จะเริ่มให้ลูกน้อยทานอาหาร หวังว่าวันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้เทคนิคในการเลือกเก้าอี้ high chair ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ หมอหน่อยกับน้องอันนาก็มาพบกับคุณพ่อคุณแม่เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยววิดีโอหน้าจะนำเทคนิคอื่นๆมาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอีกเช่นเคยค่ะ และเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมอหน่อยกับน้องอันนาด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ